คลั่งรักอะเนอะ ลิซ่าเปิดตัวคบ เฟเดริก อาร์โน ลงเพลงใหม่ ฟังเพลงแล้วเขินกันทั่วโลก สร้างปรากฏการณ์ต่อเนื่อง ลิซ่า แบล็คพิงค์ หรือลิซ่า ลลิษา มโนบาล หลังจากก่อตั้งค่ายที่เซ็นสัญญากับ RCA Records ล่าสุดขึ้นแสดงบนเวที Global Citizen Festival เทศกาลดนตรีระดับโลกที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการปกป้องโลก และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น งานนี้จัดขึ้น 28 กันยายน 2567 หรือเวลา 3.00 น.ของ 29 กันยายน 2567 ตามเวลาประเทศไทย ณ เซ็นทรัลพาร์ค สวนสาธารณะในเมืองนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในโชว์ครั้งนี้ได้แสดงทั้งหมด 5 เพลงด้วยกัน ได้แก่ ลลิสา และ มันนี่ รวมถึง ร็อกสตาร์ ตามด้วย New Woman พร้อมกันนี้ยังได้ร้องเพลงที่ 3 ของค่าย ซึ่งนับว่าเป็นเพลงโซโล่ที่ 5 ของชีวิตได้แก่ Moon River เป็นครั้งแรก พร้อมกับปล่อยตัวกำหนดการเพลงในวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ก่อนที่จะทำการแสดงได้กล่าวว่าขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้มากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อโลกใบนี้ อย่าลืมว่าพวกคุณทุกคนสามารถทำเพื่อสังคม และทุกคนมีพลังในการสร้างความแตกต่างของคุณ รักพวกคุณมากค่ะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ 3 ที่ฉันยังไม่ได้ปล่อยออกมา แต่จะมาแสดงที่นี่ งานนี้เป็นครั้งแรก แต่ที่ทำเอาสร้างเสียงฮือฮาคงไม่พ้นกับเนื้อเพลงที่มาสปอยให้ได้ฟังนั้นตรงกับภาพของหนุ่มข้างกายอย่างเฟเดริก อาร์โน เหลือเกิน นับว่าเป็นการพูดถึงเรื่องความรักครั้งแรกของสาวลิซ่าหรือเปล่านะ โดยเนื้อเพลงดังกล่าวบอกว่า หนุ่มฝรั่งเศสตาสีเขียวทำให้ฉันทำตัวไม่ถูก ผิวของคุณที่นุ่มอยู่เสมอ จูบของคุณที่สุดยอดเสมอ คุณที่รู้ตลอดว่าต้องไปที่ไหน หนุ่มฝรั่งเศสตาสีเขียวทำให้ฉันทำตัวไม่ถูก สำเนียงที่ออกมาจากปากคุณ ลิ้นที่สร้างเรื่องมหัศจรรย์ได้มากมาย คุณที่รู้ตลอดว่าต้องไปที่ไหน จูบฉันใต้ท้องฟ้ายามพลบค่ำของปารีส จูบฉันบนพื้นใต้แสงจันทร์ จูบฉันใต้ท้องฟ้ายามพลบค่ำของปารีส แค่เนื้อเพลงก็ฟินเขินม้วน10ตลบแล้ว ไม่อยากจะจินตนาการถึงเรื่องจริงเลยว่าจะหวานฉ่ำขนาดไหนกัน